วันนี้ลินจะถ่ายคลิปให้ด้วยนะคะ วันนี้ลินเล่นน้ำแบบไม่ถอดเสื้อค่ะ
สูบอะไรคะนะลูกสูบอะไรคะเขาเรียกสูบอะไร
สูงลูกบอลค่ะ
อืมแล้วสูบยังไงคะอะดูดยังไงอะดูดน้ำยังไงคะบอกเพื่อนๆสิ
ดูน้ำแบบนี้ค่ะ
ดูดยังไง ดูดขึ้นยังไงคะไหนดู
และฉี่ให้ดูนะคะ
ขีดเลยค่ะขีดออกฝั่งด้านนู้นนะคะ โอเคค่ะ
แต่มันเหมือนควันมากเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยอ่า ดูดน้ำเยอะๆสิคะ ดูดน้ำเยอะๆ ดูดมาเยอะๆ แล้วก็ฉีดเลย อย่าฉีดไปทุ่งหญ้าสีเขียวนู่น
เหมือนควัน ดูแบบนี้ค่ะ
โอ้น้ำเต็มหรือยังคะ น้ำเต็มหรือยัง
หนึ่งสองสาม
อ่าดูดอีกค่ะ ดูดอีกนะคะ ดูดอีก อ่า ดูดอีก ดูดยังไง
ดูแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำแบบนี้
ดู ดูดขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย โอ้
คีบ
ดูด โอ้มีน้ำว้าวแจ่มเลยแจ่มเลย ดูดอีกค่ะลูกดูดอีก ดูดอีกเมื่อกี้เนี่ยน้ำพุ่งน้ำพุ่งเยอะมากเลย อันนี้สูบเขาเรียกสูบอะไรคะลูกนี่เขาเรียกสูบอะไร
ดูลูกโป่ง
สูบลูกโป่งโอเค ดูดขึ้นมา เอามาปรับเล่นได้เนาะ
ใช่ค่ะจะดูนะคะ
ปรับเล่นได้เอาสูบเลย ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้แจ่มมากเลย สูงไหม สูงไหม
ทำไปแล้ว
อ่า ดูดขึ้นมาอีก ดูดขึ้นมาอีก เยอะๆนะคะ เราปรับเอาจากสูบลูกโป่งใช่ไหมคะเขาเรียกสูบ
หนึ่ง น้ำเยอะมากเลยค่ะ
อู้อากาศร้อนไหมคะวันนี้
ร้อนมากเลยค่ะ
อืมอาสูบอีก โอ้หมดละหมดละเอาอีกลูกเอาอีก อีกมาเลย
เหมือนควันอ่ะ
น้ำเย็นไหม
ร้อนมากเลยอ่ะ
โอ้แจ่มเล
น้ำเยอะมากไหมคะ
ย โอ้ยโอ้ยออกไหมเนี่ย น้ำออกไหม โอเค หมดแรงย่างนะ หมดแรงย่างดูดอีก อุ้ยน้ำหมดละ เอาอีกลูกสูบอีก สนุกไหมเนี่ย อ่า
มันหนักมาก
เอาเอาเอาพุ่งอีกพุ่งอีก อ่ารอบสุดท้ายพุ่งเลย
เออรอ
โอ
ไม่ไกล้มากเท่าไหร่อะคะ
โอเค
ยังไม่จบค่ะ
หมดแล้ว